ตอนนี้เราอยู่ที่ Hotel Grand นะคะ เดี๋ยวเราวันนี้เราจะไปเที่ยวปราสาทของที่เชสกี้คุมลอฟ แล้วก็เดี๋ยวเราไปทานข้าวเช้ากันก่อน
ข้าวเช้าเป็นไงบ้างที่นี่
อร่อยมาก
สุดยอดแน่นไปหมดแล้วเดินไม่ไหวแล้ว
นะ นี่ไข่ข้าวเช้าคุณดู
เรากำลังจะเดินไปปราสาท เชสกี้คุมลอฟไปจองรอบ
เดี๋ยวเราขึ้นตอนเที่ยง เดี๋ยวเราก็ไปจองรอบเสร็จแล้วก็ช้อปปิ้ง
เที่ยว museum
หนาวมาก อุณหภูมิตอนนี้สามองศา หนาวมากดูหน้าดิ
หยุด
นี้เราอยู่ในเมืองของเทพนิยายนะคะ อยู่เป็นเทพนิยายมากเลย
แต่ทำไมเราเดินเท่าไหร่ก็ไม่ถึงปราสาทว่ะที่จะไปเนี่ยเออมันยังไงกันเนี่ยแล้วที่เราอยู่ที่ไหน
มันน่าเดินมากเลยอ่ะ
นั่นน่ะสิ
เดี๋ยวเรากำลังจะเข้าไปที่ Ticket Office นะคะ อ้าว
ตอนนี้อยู่ที่
มันหลบอยู่นี่เอง
ใช่เรามารอซื้อ ticket เดี๋ยวเข้าไปที่ ปราสาท ไปเดี๋ยวเราไปกัน ในที่สุดเราก็หลงตามคอนเซปต์เราจนได้นะครับ ก็เราหาทางเข้าไม่เจอหาไกด์ไม่เจอ แต่ยังมีเพื่อนๆครับ
ข้ามเขามาอีกแล้วค่ะ
ในที่สุดนะครับเราก็หากรุ๊ปไกด์ของเราได้แล้วครับ ซึ่งเราสุดท้ายก็เลยมา late หน่อยนึงแต่ยังโอเค
No picture.
โอเคโอเค
ตอนนี้เรากำลังเดินลงปราสาท จะไปกินตอนบ่ายกันแล้วค่ะริมแม่น้ำ
ซึ่งไม่รู้ว่าจะหลงหรือเปล่าด้วยใช่ไหมเนี่ย
อ่าตอนนี้เราออกจากปราสาทมาแล้วนะคะ แล้วก็มาแวะทานข้าวกันริมแม่น้ำ ก็เนี่ยเลยคือบรรยากาศของเรา สำหรับวันนี้
อาหารเยอะบรรยากาศแจ่ม